สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน พี่จ๋าตัวนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ และคันนี้นะคะ ราคายังไม่มาแต่ว่าประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหกเก้า หรือไม่ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้ประมาณนะราคายังไม่มาออกห้างป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อันนี้คือออกห้างป้ายแดงปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าคันนี้มันขึ้นมันเป็นรถเข้าใหม่จริงๆ เพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาน่าจะล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันกันก่อน นี่ค่ะ ขออนุญาตให้ดูนะ ซุ้มล้อยังไม่ได้ล้างนะ ก็คือรู้สึกว่าน่าจะเช็ดด้านนอกนะคะ ก็คือล้างด้านนอกไปก่อนนะ เพื่อที่จะเอาไปถ่ายรูปนะเข้าใหม่เนาะ แต่ว่าสภาพเอ่อยังไม่ได้เก็บงานอาจจะมีร่องรอยบ้าง พี่ขาน้ำหนึ่งมารีวิวรถแบบดิบๆให้ได้รับชมกัน เพราะว่าอ่าเนี่ยคือให้ดูว่ารถแรกเข้าสภาพเข้าใหม่เป็นยังไง เพราะว่าถ้ารถที่บิวเรียบร้อยแล้ว ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว คือรถมันมายังไงก็ได้ คือเขาทำมาสวยหมดแล้วถูกต้องไหม แต่คลิปนี้นะคะ คันนี้ก็คือน้ำหนึ่งพามาดูสภาพรถ บางคันยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำที่น้ำหนึ่งรีวิว พี่จ๋าอย่าเพิ่งตกใจไป อันนั้นคือรถแรกเข้าจริงๆ พอเขาเก็บงานปรับสภาพแล้วจะได้มาสภาพแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถแรกเข้า พี่จะได้เห็นว่าสภาพรถเข้าใหม่เป็นแบบไหนนั่นเองนะคะอ่ะมาเดี๋ยวพารับชมรอบๆคันตัวนี้นะ จริงๆแล้วราคายังไม่มา แต่เรทผ่อนนะน่าจะอยู่ประมาณประมาณไม่เกินประมาณ หกพันห้าร้อย ประมาณเนี้ย หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ เรทผ่อนก็คือถ้าราคารถอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สามห้าเก้า สามหกเก้า นะ ราคายังไม่มาจริงๆ ถ้ามาแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งขึ้นหน้าจอให้นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิดนะคะ ออกห้างป้ายแดง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เพราะว่าเป็นตัวมิดนะคะ เป็นตัวกลาง ถ้าเทียบเท่ากับปี สิบแปด จะเทียบเท่ากับตัว G เลยนะ ตัวนี้ เอามาดูด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พี่จ๋า ได้ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟ แอล อี ดี ด้านข้าง ไฟตัดหมอกด้วย เลขทะเบียน สามสามสี่หนึ่งแปด กไก่รอเรือ สามสามสี่หนึ่ง ค่ะ นี่ค่ะ ฝากระโปรง อ่ะ สามเหลี่ยมโคมเดิมนะคะ ตรงนี้อาจจะมีจุดนิดนึงที่ให้ดูนะคะ จะมีตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ ตรงนี้ แต่ในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ อันนี้เรารับประกัน และจะบอกว่ากุญแจคันนี้เป็นรถเข้าใหม่กุญแจมา สามดอกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็จะมีกุญแจสำรองมาให้ถึงสามดอกด้วยกันนะ อันนี้ก็คือมากับรถเลยนะ เดี๋ยวเขาจะต้องเวลารีวิวนะคะ เขาจะเก็บ ไปสองดอกก็จะเหลืออยู่ดอกหนึ่งนะคะ ก็คันนี้ก็คือมานี่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่มาจริงๆ และในส่วนของแม็กค่ะ ก็จะได้เป็นแม็กสีสีเงินนะคะ แม็กสีเงิน คันนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า แม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ อ่ะให้ดูเนี่ยค่ะ พี่จ๋า ให้ดูสภาพตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ คือรถน่ะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ ถ้าปรับสภาพแล้วตรงนี้นะคะจะต้องไปขัดเก็บงานเนาะ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ พี่จ๋า กระจกมองข้างนี่ สภาพเดิมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ อันนี้ก็คือรถแรกเข้ารถเข้าใหม่เท่าที่น้ำหนึ่งเห็นนะ จะรู้สึกว่าด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะต้องเก็บงานใหม่ ที่เปิดนะคะ ด้านนอกสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมรอบคัน นี่กระจกตาโตโยต้านะคะ ภาษีพรบนะคะ ก็เป็นปี หกเก้า แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้กระจกเดิมสัญญาณการขโมยนะคะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยสองใบค่ะ ในเรื่องของระบบมาตรฐานความปลอดภัย วีออส ก็ให้มาครบ การทรงตัวนะคะ การล้อหมุนฟรีนะคะ กระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะคะ การล็อกล้อตรงนี้เขาก็มีในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยมาให้ หน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาให้เรียบร้อยเลย และตัวนี้เป็นตัวมิดตัวรองท็อปนะคะ ก็จะได้เนี่ยค่ะ เป็นสีชมพูทองนะคะ หรือว่าสี rose gold ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำ สภาพเดิมสวยนะคะ ตัวนี้คือรถเข้าใหม่ พี่จ๋าเราต้องไปเก็บงานปรับสภาพให้นะ คันนี้ย้ำนะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพให้เลยนะคะ อ่ะ ปิดตรงนี้นิดนึง นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ แผ่นเพจค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะนี่ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ตรงนี้ รอยเมคอาร์ตพี่จ๋า ให้ดูรอยเมคอาร์ตสภาพเดิมสวย สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต ปิดไฟลบเงานิดนึง อ่ะ มันกระพริบ อ่ะ เนี่ย ให้ดูตัวน็อตนะคะ นี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ด้านหลังค่ะ ได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยสองใบเนาะ นี่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ หน้าจอนะคะ ทัชสกรีน ได้เบาะหนัง ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ จะไม่ได้เบาะหนังนะ จะเป็นเบาะผ้า ถ้าเป็นตัว entry นะคะ ดิสเบรกให้มาสี่ล้อเลยนะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ก็ประหยัดตัวนี้ได้เป็นสีน้ำตาลมา พี่จ๋าอาจจะมีร่องรอยนิดนึง เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้ ใครสนใจก็ทักเข้ามา เสารับสัญญาณนะคะ ระบบไล่ฝ้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตาโตโยต้าเนาะ อ่ะ มา ไข ดูด้านท้าย คือสามารถดูเปิดท้ายได้ก็คือตรงด้านข้างคนขับนะคะ ก็เปิดตรงนั้นก็ได้หรือว่าไขเปิดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือคานด้านหลัง สภาพตัวน็อต คือในเรื่องของการชนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเรารับประกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ การันตีสภาพเดิมนะคะ นี่ แล้วก็ ยางอะไหล่นะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบชัดเจน สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ พี่จ๋า อ่า นี่ค่ะ ตัวน็อตเดิมนะคะ สภาพเดิมสวยมาดูด้านข้าง มาดูภายใน กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะ ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ รอยเมคอัพสวยทั้งสี่มุมเลยสี่ด้านเลยนะคะ นี่ สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่า นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้เขาใหม่ เนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ต เดิมสวย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ สามแสน อ่ะ ราคายังไม่มา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าตัวนี้ราคายังไม่มานะ อาจจะอยู่ สามห้าเก้า ก็ได้ เพราะว่าไมล์แสนสาม พี่จ๋า ไมล์แสนสาม เป็นตัวมิดตัวรองท็อปนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย นี่ค่ะ แผงประตู การันตีสภาพเดิม โครงสร้าง โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ อ่ะ มา เดี๋ยว เอาเป็นกุญแจ กุญแจอันไหนไขดี เอาลองกุญแจนี่ไขดูดีกว่า กุญแจสำรองของเขา ใช้กุญแจสำรองไข อ่ะ นี่ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกับอีกสามสิบเจ็ดกิโล ไขได้ทั้งสามดอกเลยนะคะ ก็มีกุญแจสำรองมาให้ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ เป็นดิจิตอล เป็นออโต้แล้วนะคะ อ่ะ นี่ นี่ค่ะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ และตรงนี้ก็มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วย โห แอร์เย็นจังเลย แอร์เย็นเฉียบเลยนะ เมื่อกี้เปิดแอร์ใช่ไหม นี่ แอร์เย็นมากนะคะ ปรับหมุนแอร์ก่อน ปรับลดหน่อย แอร์เย็นจริงนะคะ power outlet อยู่ตรงนี้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะพี่ขา กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า สภาพเดิมสวยสนใจก็ทักมาได้เลย นี่คือคอนโซลด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเบาะเบาะหนังนะคะ ที่เท้าแขน ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็ม ดันฟรีดาวน์ได้อ่ะ มาดูนี่ค่ะ เริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พี่จ๋า ดูตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ นี่ให้ดูตัวน็อต สภาพตัวรถรอยเมคอัพต่างๆ พี่ขา ฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ เดิมไม่เดิมพี่จ๋าจะมีตาโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ มีตาโตโยต้าอยู่ตรงนี้ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ มอกอยู่ครบชัดเจนนะคะ นี่ ตัวคานด้านหน้า Duo วี วี ที ไอ ก่อนปล่อยนะคะ นี่จะมีแบตเตอรี่ เราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ ดูในเรื่องน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็ดูในเรื่องของของเหลวให้ทั้งหมดด้วยนะคะ พี่จ๋าคันนี้เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ติดจองเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมารีวิวให้ได้รับชมกันใหม่นะ ย้ำอีกทีค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตร เป็นตัวรองท็อป ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ประมาณ แสนสาม พี่จ๋าคันนี้ค่าตัวยังไม่มา แต่ว่าน้ำหนึ่งตีคร่าวๆน่าจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน อยู่ประมาณนี้แหละนะ แต่ถ้าราคามาแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งลงไว้ด้านหน้าเลย คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพ ถ้าปรับสภาพแล้วหล่อเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลด้วยสนใจยังไงทักมาได้เลย เป็นรถปลดระวังจากหน่วยงาน ข้อดีของรถหน่วยงานเรารู้แหล่งที่มาที่ไป พวกนี้เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ สนใจก็คลิกเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ทักไลน์มาได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ